แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเปิดวาระประชุมคณะรัฐมนตรี วันนี้จะเป็นครม.สัญจรจังหวัดนครพนม เตรียมจัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินรวมกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ให้กับ สาม จังหวัดภาคอีสานตอนบนนะคะ เพื่อนำไปใช้ในโครงการเร่งด่วนรองรับการพัฒนาพื้นที่โดยในวันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี จะเป็นประธานในการประชุมครม.สัญจรในครั้งนี้นะคะ โดยจับตาที่ประชุมเตรียมพิจารณาโครงการเร่งด่วนและข้อเสนอเอกชน เพื่อพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง ซึ่งก็มีสกลนคร นครพนม และมุกดาหารหลายโครงการด้วยกัน และพร้อมอนุมัติงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้วงเงินรวม สี่ร้อย ล้านบาทสำหรับโครงการเร่งด่วนและข้อเสนอเอกชนเพื่อพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนบน สอง ทั้ง สาม จังหวัดนะคะ ที่ผ่านมาได้ผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจกิจหรือกรอ.กลุ่มจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีด้วยกัน เก้า โครงการแบ่งเป็นโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการที่มีความพร้อมและดำเนินการแล้วเสร็จภายใน หนึ่ง ปี กลุ่มแรก โครงการที่มีความพร้อมและดำเนินการแล้วเสร็จภายใน หนึ่ง ปี ก็มีโครงการของกลุ่มจังหวัดอีสานตอนบน สอง และข้อเสนอของโครงการ สาม จังหวัด สกลนคร นครพนม และมุกดาหารรวม สี่ โครงการ วงเงินรวม สองร้อย ล้านบาท กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบน สอง นะคะ หนึ่ง โครงการพัฒนาพื้นที่และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมแม่น้ำโขงเหนือ เมืองนครพนมและพื้นที่ต่อเนื่อง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ระยะที่หนึ่งของกระทรวงมหาดไทยวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท จังหวัดสกลนคร หนึ่ง โครงการสกลจังสั้น เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่ง โครงการยกระดับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สู่การเชื่อมโยงระดับนานาชาติของกระทรวงมหาดไทยวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท จังหวัดนครพนมนะคะ หนึ่ง โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอุทยานธรณีวิทยาและไดโนเสาร์ Geopark Center at Tayuten ของกระทรวงมหาดไทยวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท โครงการที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนที่มีความพร้อมดำเนินการนะคะ กลุ่มที่สอง โครงการที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนที่มีความพร้อมดำเนินการ โดยโครงการของภาคเอกชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบน สอง และข้อเสนอโครงการของเอกชน สาม จังหวัด สกลนคร นครพนม และมุกดาหารรวม ห้า โครงการจากทั้งหมด ยี่สิบหก โครงการวงเงินรวม สองร้อย ล้านบาท กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบน สอง นะคะ หนึ่ง โครงการพัฒนาและยกระดับกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง สู่การเป็นเมืองมหานครแห่งพฤกษเวชเพื่อรองรับการท่องเที่ยววิถีชีวิต วิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงเชิงสุขภาพ ของกระทรวงการอุดมศึกษาวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท จังหวัดสกลนครนะคะ หนึ่ง โครงการ หนึ่ง โครงการงานปรับปรุงผิวแอสฟัลต์ติดตั้งและปรับปรุงไฟฟ้าแสงสว่างบนทางหลวงหมายเลข สอง สามสามเก้า ตอนศรีวิชา กวนนุ่นระหว่างกิโลเมตรที่ แปด ถึงกิโลเมตรที่ สามบวกห้าร้อย เป็นช่วงๆ และทางหลวงหมายเลข สองสามสี่เจ็ด ตอนธาตุนาเวงสกลนคร ระหว่างกิโลเมตรที่ สองบวกสามร้อย ถึงกิโลเมตรที่ ห้าบวกสองร้อย ของกระทรวงคมนาคมวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท จังหวัดนครพนมนะคะ หนึ่ง โครงการสร้างอัตลักษณ์เมืองหรือ ดี เอ็น เอ และ Marketing ภายใต้ ห้า มัดของกระทรวงมหาดไทยวงเงิน ยี่สิบ ล้านบาท สอง โครงการยกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกของกระทรวงวัฒนธรรมวงเงิน สามสิบ ล้านบาท จังหวัดมุกดาหารนะคะ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดและประชาสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดสนุกเที่ยวสนุกสุขสบายพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณปากห้วยมุกและพื้นที่ต่อเนื่องอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารของกระทรวงมหาดไทยวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ส่วนโครงการที่เหลืออีก ยี่สิบเอ็ด โครงการเบื้องต้นมีวงเงินรวม หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทซึ่งเป็นโครงการเชิงนโยบายที่ภาคเอกชนในพื้นที่เสนอขอรับความเห็นชอบในหลักการจากกรอแล้วแต่ยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณนะคะซึ่งโครงการในกลุ่มนี้มีประชุมกรอมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปพิจารณาจัดลำดับความสำคัญของโครงการจากนั้นจึงเสนอเข้ามาตามขั้นตอนต่อไปนะคะมาดูวาระเพื่อพิจารณานะคะกระทรวงการคลังเสนอโครงการสลากการกุศลกระทรวงการคลังเสนอข้อเสนอแนะยกเลิกข้อบทเกี่ยวกับเพดานการให้สินเชื่อในความตกลงว่าด้วยการสถาปนาธนาคารพัฒนาเอเชียกระทรวงคมนาคมเสนอขอความเห็นชอบร่างบันทึกความร่วมมือระหว่างกระทรวงคมนาคมแห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและการท่องเที่ยวแห่งญี่ปุ่นด้านระบบรางและการพัฒนาเมืองกระทรวงพาณิชย์เสนอการพิจารณาให้ความเห็นชอบแก้ไขข้อตกลง The Agreement Establishing the Asian Promotion Center on Trade Investment and Tourism ของศูนย์อาเซียนญี่ปุ่นกระทรวงพาณิชย์เสนอการเข้าร่วมงาน International Horticultural Expo สองพันยี่สิบเจ็ด กระทรวงการต่างประเทศเสนอร่างบันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐอินโดนีเซียครั้งที่ สิบ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอขอความเห็นชอบต่อร่างแถลงการร่วมการประชุมระดับรัฐมนตรีด้านมหาสมุทรของเอเปกคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะเสนอขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อดำเนินโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ สำนักงานปปง.เสนอขอความเห็นชอบการต่ออายุกรอบข้อบังคับของกลุ่มต่อต้านการฟอกเงินเอเชียแปซิฟิกแบบไม่มีกำหนด สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาและร่างพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมสมัยวิสามัญ แห่งรัฐสภานะคะทางด้านวาระเพื่อทราบนะคะ กระทรวงการคลังเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตเพื่อปรับปรุงเงื่อนไขอัตราสรรพสามิตรถยนต์นั่งหรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคนประเภทประหยัดพลังงานแบบผสมที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงและไฟฟ้าที่สามารถเสียบปลั๊กประจุไฟฟ้าได้นะคะกระทรวงมหาดไทยเสนอทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่กระทรวงยุติธรรมเสนอรายงานสรุปผลการพิจารณาต่อข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการพิจารณาเข้าเป็นภาลีพิธีทีศาลเลือกรับ โอ พี ซี เอ ที วาระแต่งตั้งนะคะกระทรวงการต่างประเทศเสนอการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทยเสนอการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทยเสนอการแต่งตั้งผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กระทรวงมหาดไทยเสนอการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารกองทุนจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่และท้ายสุดนะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านี่คือวาระประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดนครพนม ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด